สวัสดีครับวันนี้ทางไอดูฟอร์ไอเดียมมีเทคนิคดีๆมานําเสนอสําหรับลูกค้าที่สนใจการทําไฟล์ภาพหรือต้องการทําภาพสไตล์ฮรับโทนนะครับ อันดับแรกเลยก็คือต้องมีตัวรูปภาพที่เราต้องการทํางานนะครับต้องทํางานผ่านตัวโปรแกรม Photoshop นะครับก็วิธีเช็คไฟล์เบื้องต้นนะครับไปที่หัวข้อ image ด้านบนแล้วมาที่คําสั่ง image size นะครับทีนี้ให้สังเกตที่ resolution หรือว่าความละเอียดของตัวรูปนะครับให้ปรับความละเอียดอยู่ที่300นะครับหลังจากนั้นกดโอเคหลังจากนั้นให้นําไฟล์ภาพเนี่ยออกมาไว้ด้านนอกลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อต้องการทำเป็นสองไฟล์ในการทำ half tone นะครับทำการ copy layer ให้เป็น2ไฟล์ลักษณะแบบนี้นี้เราก็จะได้2ไฟล์ลักษณะแบบนี้นะครับหลังจากนั้นให้ไปที่คําสั่ง image แล้วเลือกไปที่โหมดนะครับแล้วก็เลือกคําสั่ง grayscale เพื่อเปลี่ยนให้ตัวรูปภาพเนี่ยเป็นโทนขาวดำนะครับทีนี้เราจะมาเริ่มทําวิธีให้ตัวรูปภาพเนี่ยเป็น d o ทหรือว่าเป็น half tone นะครับก็คือไปที่ image แล้วก็เลือกที่คำสั่ง mode แล้วก็เลือก bitmap นะครับหน้านี้กด ok ในส่วนของตัวความละเอียดเนี่ยเมื่อกี้เราปรับไปแล้วนะครับก็คือ300แล้วก็ในส่วนของตัวหัวข้อนี้นะครับให้ปรับเป็นฮาร์ปโทนเพราะว่าเราต้องการทํางานที่เป็นฮาร์ปโทนเพื่อไปพิมพ์ลงบนเสื้อนะครับเลือกเป็นฮาร์ปโทนหลังจากนั้นกดโอเคทีนี้จะมาในส่วนของหน้านี้นะครับตัวหัวข้อนะครับก็จะมีในเรื่องของความถี่ของตัวจุดหรือมุมหรือว่าองศาของตัวจุดนะครับ ก็เท่าที่ลองปรับมานะครับยิ่งเปอร์เซ็นต์น้อยนะครับตัวดอทหรือว่าตัวจุดเนี่ยก็จะใหญ่ขึ้นนะครับก็อันนี้เดี๋ยวผมปรับประมาณ40นะครับแล้วก็ตัวมุมเนี่ยจะลองใช้สักประมาณ30แล้วก็ในส่วนของเชฟหรือว่ารูปร่างของตัวดอทนะครับก็สามารถปรับได้นะครับลองปรับเล่นได้เลยก็คือจะมีทั้งราวแล้วก็มีทั้งออลิฟนะครับที่เป็นค่าที่เราลองใช้กันนะครับก็เดี๋ยวในตัวรูปเนี้ย เราจะลองใช้เป็นแบบราว n ดีก่อนนะครับกดโอเคทีนี้ตัวรูปภาพที่เราทําเป็น half tone เนี่ยถ้าซูมเข้าไปนะครับจะสังเกตว่าตัวรูปเนี่ยถูกเจาะลักษณะแบบนี้นะครับทีนี้พอได้ตัวรูปภาพหรือว่าตัวดอทที่เราต้องการเสร็จแล้วนะครับให้ลูกค้าไปที่หัวข,ข้อ image แล้วก็เลือกคําสั่ง mode แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นแก c a l ลนะครับให้เป็นไฟล์ขาวดาเหมือนเดิมทีนี้ เราจะต้องนําตัวรูปตัวนี้นะครับไปใส่ในตัวรูปต้นฉบับนะครับวิธี move ตัวรูปก็คือกดปุ่ม control แล้วก็ตัวชิปค้างเอาไว้นะครับหลังจากนั้นลากตัวรูปเนี่ยไปใส่ในตัวรูปต้นฉบับได้เลยนะจะมาลักษณะแบบนี้ตัวนี้ก็ปิดออกไปได้เลยทีนี้รูปในสไตล์ฮับโทนเนี่ยนะครับจะใช้พื้นผิวสีดําเป็นพื้นผิวของเสื้อนะครับเพราะฉะนั้นในตัวโปรแกรมเนี่ยเราต้องมีการเจาะหรือว่า ลบในส่วนของสีดําตัวรูปออกไปก่อนนะครับเวลาลบเนี่ยให้มาที่เครื่องมือเมอจิกแวร์ตัวนี้นะครับแล้วก็ไปคลิกขวาที่บริเวณพื้นที่สีดําเลือกหัวข้อค o l เลอ a ์เลแล้วก็ให้ทําการไปจิ้มในพื้นที่สีดําที่เราต้องการลบนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวนี้จะเป็นเปอร์เซ็นต์ของตัวสีดำนะครับอันนี้ก็สามารถปรับได้เลยทีนี้ถ้าเป็นค่าที่ผมใช้เนี่ยผมจะปรับไปที่200นะครับทีนี้กดโอเคนะครับตัวโปรแกรมเนี่ยจะมีเส้นสีเล็กตัวนี้ขึ้นมานะครับ ให้ลูกค้าไปที่เลเยอร์ตัวรูปต้นฉบับนะครับแล้วก็ทําการดีลิทเนี่ครับมันจะมีเส้นซีเล็กตัวนี้อยู่นะครับก็ทําการลบเส้นซีเล็กตัวนี้ออกโดยการกดปุ่มคอนโทลแล้วก็ตัวดีนะครับเส้นซีเล็กจะหายออกไปทีนี้ก็สามารถลบตัวเลเยอร์ที่เราทําการทําเป็นฮาร์ปโทนตัวนี้ออกนะครับรูปที่เราทําเสร็จแล้วเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับในโปรแกรมเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นนะครับว่าตัวรูปที่เราพิมพ์ออกมาจะเป็นลักษณะแบบไหนก็ให้ทําการสร้างเลเยอร์ เพื่อทําเป็นแบ็กกราวของตัวรูปตัวแบ็กกราวเนี่ยใช้เป็นสีดำนะครับแล้วก็เลือกเครื่องมือถังสีทําการเทสีดาลงไปอันนี้ก็จะเป็นตัวรูปฮาร์ปโทนที่เราทำนะครับก็จะเป็นดอกษณะแบบนี้ข้อดีของตัวฮาร์ปโทนนะครับหรืองานฮาร์ปโทนเนี่ยเวลาเราทําตัวงานจะถูกเจาะนะครับแล้วก็จะช่วยให้ตัวเครื่องเนี่ยประหยัดหมึกไปได้เยอะนะครับแล้วก็ทําให้ตัวงานที่เราพิมพ์ไปที่เสื้อเนี่ยซอฟต์ลงนะครับแล้วก็สําหรับลูกค้าท่านใดนะครับรู้สึกว่าตัวสีเนี่ย ไม่ค่อยสดหรือว่ายัางไม่ตรงตามที่ต้องการสามารถปรับจากเครื่องมือในโปรแกรมได้นะครับสามารถปรับความสว่างหรือว่าเลเวลของความเข้มตัวชิ้นงานได้แต่ถ้าตัวรูปที่เราทําเสร็จแล้วตามที่เราต้องการเลยนะครับให้ลบตัวแบ็กกราวออกหลังจากลบแบ็กกราวเสร็จแล้วนะครับให้ทําการเซฟตัวรูปไปสั่งพิมพ์ในโปรแกรมอัโคลิปนะครับก็ไปที่คําสั่งไฟล์ด้านบนแล้วเลือกคําสั่งเซฟแอส เราเซฟเนี่ยก็เซฟเป็นไฟล์งานของลูกค้านะครับให้เปลี่ยนนามสกุลของไฟล์งานเนี่ยให้เป็นไฟล์ png นะครับงจากนั้นก็กดเซฟขั้นตอนต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเซตอัพในตัวโปรแกรม a อคโคดิปกันนะครับว่ามีการเซตค่าอะไรยังไงบ้างหลังจากที่เราทำภาพแนวฮาร์ปโทนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะนำตัวรูปเข้ามาใส่ในตัวโปรแกรม a อคโคดินะครับก็ไปที่คำสั่งไฟล์ด้านบนแล้วเลือก open เปิดตัวรูปที่เราทำการเซฟเอาไว้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวรูปที่เราทําเป็นพับโทนเอาไว้นะครับก็สามารถปรับไซส์ได้เลยในส่วนของหน้าเลเยอร์เนี่ยขนาดเนี่ยเดี๋ยวเราฟิกให้เป็นขนาด a 3แล้วก็ในส่วนหน้าพิมพเตอร์เนี่ยนะครับหัวข้อพินพ์เตอร์ด้านบนให้ตั้งเป็น s t y l o t p h o t o ห3 9 0ตัวนี้นะครับ เลเวิร์พินเตอร์เนี่ยตั้งเป็น L108 resolution หรือว่าความละเอียดของตัวงานเนี่ยเดี๋ยวผมจะตั้งอยู่ที่1 4 40, 4 0 x 120 dpi นะครับแล้วก็ในส่วนของ color dot size นะครับจะเป็นดอทในการพิมพ์งานของตัวโปรแกรมนะครับสามารถตั้งเป็น mix นะครับ mix ก็คือการพ่นของตัวน้ําหมึกในตัวโปรแกรมนะครับไม่ว่าจะเป็นจุดเล็กจุดใหญ่นะครับตัวโปรแกรมในเรื่องการพ่นหมึกนะครับแต่ถ้าเป็นหัวข้อลดน,นะครับ ตัวโปรแกรมเนี่ยจะทาการพ่นหมึกมากกว่าปกติทําให้ตัวรูปภาพมีสีที่สดขึ้นแล้วก็เข้มขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของหน้าคัลเลอร์เนี่ยในส่วนของค่าสีตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะใช้ประมาณ80แล้วก็ในส่วนของตัวสีขาวเนี่ยเดี๋ยวเราเซตประมาณ100แล้วก็ในส่วนหน้าไว้นะครับเราจะใช้เป็นตัวสปอร์ตคัลเลอร์นะครับเพื่อให้ตัวงานเนี่ยมีความขาวมากขึ้นนะครับก่อนจะพิมพ์ภาพนะครับให้ทําการมิลเลอร์ตัวรูปก่อนนะครับหลังจากนั้นสั่งพิมพ์งานได้เลย